สวัสดีครับ คุณอยู่กับ เอส ซี Home and Property ครับ วันนี้อยู่กับผมดรพิชาขำสุวรรณ
สุภาพอสังหาครับ
เราอยู่ไหนกันครับวันนี้
เราอยู่ที่นาวาร่า
นาวาร่าพระรามสองครับ
นะครับ
type นี้เป็น type ที่ชื่อว่าละมุนตา
ละมุนตา
ละมุนตาไหมครับ
ละมุนละมุนจริงไง
ละมุนละไมมากสีสวยขาวตัดน้ำตาล
<laughs> อ่า
earth tone แบบนี้
เออ
สวยมากๆ เราจะไปดูบ้านตัวอย่างกัน
ใช่ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างตามผมเข้ามานะครับ
อืม ครับผม
ที่นี่แปลกครับ ประตูทำไมทางเข้ามันเล็กอะครับคุณสุภาพ นี่ครับ เป็นห้องเก็บของใต้บันได
ต้องเก็บ
เชิญมาดูเลย
อ่า
เนี่ยครับ โอ้ฟังก์ชันการใช้งาน ตรงนี้จอดรถได้เท่าไหร่ครับ
อืม
สี่คันไหมครับ
ตรงนี้นะครับ จะจอดรถได้สี่คันนะครับ ด้านในสอง
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านนอก
ใช่ครับคือท่าน
อีกสองนะครับถ้าเราทำ
ครับ
อ่าหลังคารถ
อ่าต่อเติมหลังคามาก็ดีได้เลยครับ
ดีเลยครับ
แล้วก็ถนนกว้างด้วยครับที่คุณอะไรก็ยังสามารถจอดรถได้ มีคนมาหาที่บ้านก็ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหากับเพื่อนบ้านซอยเล็กไม่ต้องห่วงเลยครับ
อืม โอเคครับ
มาไปเราไปดูข้างในกันครับ โอ้โห กว้างแล้วก็ยาวมากเลยครับเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
เนาะ
ตรงนี้เป็นโซนอะไรเอ่ยอาจารย์
เป็นโซนตรงนี้เป็นโซนห้องรับแขกแล้วก็ living room
ลองรับแขก อีกนิดนึง
สามารถวางทีวี แอล อี ดี จอใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้โอ้โหกว้างนะครับ จริง ๆ แล้วตรงนี้เขาออกแบบแบบ open plan เลยนะครับเนี่ยจริง ๆ ทะลุถึงนี่เลย ซึ่งจริง ๆ เนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถจะกั้นเป็นผนังทึบก็ได้เป็นผนังที่เป็นกระจกก็ได้คุณอะไรก็ดีไซน์มาให้เราเห็นเป็นแบบโล่งถึงตรงนี้เลย
กั้นได้ ครับ กระจกใส ดีไซน์ให้แบบนี้
ก็จะเห็นว่าจากตรงโซนรับแขกแล้วก็โซนที่เป็นทานอาหารและครัวฝรั่งแบบนี้เชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อเลยนะครับ และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนี่ยเราสามารถจะมีกระจกที่ให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างสวยงามเลยครับและตรงนี้ดีผมชอบตรงนี้คุณภาพ ตรงนี้เหมือนเขาดีไซน์ให้มันมีความความลึกเข้าไป
ตรงไหนครับ
อันนี้ไม่ได้ต่อเติมนะเป็นโซนที่เห็นไหมครับโซนบ้านจะเป็นอย่างนี้แต่มีลึกเข้าไปอีกประมาณสักเนี่ยครับประมาณเจ็ดสิบเซนตรงเนี้ย
อืม
เพื่อให้เราได้จัดวางรูปแบบได้ แล้วก็มีความเก๋ตรงจะเห็นด้านข้างเห็นไหมครับเป็นอย่างเงี้ยเป็นกรอบกระจกแบบเนี้ย
อืม
อ่าตรงนี้เป็นยังเป็นโซนซักล้างแล้วก็สามารถต่อเติมได้อีกเยอะเลยครับพื้นที่ตรงนี้นี่ครับเตรียมพร้อมไว้ให้ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นครัวไทยได้เลยโอ้โหนี่ครัวใหญ่มากนะตรงนี้ใหญ่มากๆเลยนะโอ้ห้องนี้สวยคุณภาพห้องนี้เขาทำเป็นห้องแบบ Family Area Family Room ครับหรือห้องนั่งเล่นห้องฟังเพลงห้องอ่านหนังสือ ผมว่าดีมากๆเลยนะครับคุณสุภาพโอ้ประตูนี่เป็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งแล้วก็มาดูนี่ครับห้องน้ำครับดีไซน์ไว้
อืมของเอสซีจี
เป็นแบบสีออกขาวนะครับสวยเลยมีช่องวางของให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์เช่นเคยครับ
ใช่ไหมครับ
American Standard ครับ
อาจารย์ครับที่ผมชอบนะ ตรงนี้ก็โอเคนะ ตรงนี้เห็นไหม
ใช่ครับ
ระบายอากาศได้ดีครับ
ใช่ชั้นบนเนี่ยผมชอบ type นี้เพราะว่าทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวเลยแต่ส่วนใหญ่บ้าน
ห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัว อืม
sizing ประมาณนี้ก็ก็อาจจะมีแค่สอง
ซึ่งราคาไม่ต่างกันนะต่างกันที่ผมขอแนะนำเลย
มี master ใช่ครับ ใช่ครับใช่นี้
โครงการนี้
โอ้ใหญ่มากๆเลยครับตรงนี้โอ้กว้างมากๆอย่างที่บอกครับตรงนี้เป็นโซนโซนเตียงนอนแล้วก็สามารถวางทีวีตรง แอล อี ดี ตรงนี้ได้ตรงนี้เองก็สามารถทำเป็น บานกระจกถ้าเราต้องการเป็น walk-in closet เรากั้นเป็นบานกระจกเพื่อจะกันเสียงกันอะไรได้อีกส่วนโอ้ตรงนี้ดีเลยครับ
กันได้
เป็นโซนที่ออกมา แบบกว้างเลยนะครับ ตรงนี้
ระเบียงกว้าง
ใช่กว้างแล้วก็วางต้นไม้ได้หรือเรามาสูดบรรยากาศด้านนอกได้โอเคเลยนะครับ
เกือบเมตร ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นชุดห้องแต่งตัวของคุณผู้หญิง แล้วก็เป็นออกแบบให้เป็น walk-in closet แบบนั้นนะครับ ออกเป็นโซนตรงนี้โอ้สวยจังเลยครับเนี่ย
ห้องน้ำอาจารย์กว้างมากเลยอาจารย์
นี่ครับห้องน้ำ
ห้องน้ำกว้างมากเลย
กว้างครับกว้าง แล้วก็แบ่งโซนเปียกแห้งไว้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็เตรียม ไว้สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างดีครับ
สุขภัณฑ์ของอะไรครับ
American Standard ครับ
American Standard
นี่โอ้โหบานใหญ่ผมชอบ นี่ครับระบายได้ดีเลย
ทำไม
Second bedroom ครับ
Second bedroom
ใช่ครับตรงนี้ไซส์กำลังดีเลยนะครับสำหรับ
อืม
คุณลูกๆได้เลย ตรงนี้ดียังไงครับ มีห้องน้ำในตัวครับ ทุกห้องของไทยเนี่ยมีห้องน้ำในตัวเลยการออกแบบสีสันก็ใกล้เคียงกับกับแบบที่เราเห็นมาสุขภัณฑ์ก็ American Standard เหมือนเดิมแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยนะครับ ห้องสุดท้ายครับแต่ไม่ท้ายสุดสำหรับห้องนอน ห้องนี้เป็นห้องน้องแมวได้เลยครับสำหรับใครที่รักสัตว์เลี้ยงรักน้องๆเนี่ยก็เอาเป็นห้องของน้องๆได้เลย หรือตรงนี้เป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่ง
มีห้องน้ำในตัวครับผมห้องน้ำในตัวนะครับ
นะห้องน้ำในตัวเช่นเคยเดินมาดูครับครับมีห้องน้ำในตัวทุกห้องทุกชั้นเลยนะครับละมุนตา บีครับเป็นบ้านสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำมีหนึ่งห้องนอนผู้สูงอายุนะครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ได้สี่คัน
จอดรถที่สี่คัน
แล้วข้อดีก็คือทุกห้องมีห้องน้ำหมด
ไทยนี้นะครับละมุนตา บีเพิ่มอีกนิดนึงจากไทยที่เราเคยออก
ครับ ควิน
ไทยควินเนาะก็ตรงนี้นะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ
ครับดีน่าสนใจแพงนี้น่าสนใจมากๆครับ
หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเองครับ
หกจุดห้าเก้าล้านบาทครับใช่
ครับ ก็ขอฝากหลังนี้นะครับละมุนตา บีด้วยนะครับ